ฝนลินๆเด้อค่ะ ฝนตกมา ดินก็ชุ่มชื่น ปลูกกล้วยกันจ้า
โอ้ย หลายต้นเลย เขียวเลยบัดนี้ ปลูกกล้วยไม่กินแล้วตัวนี้ ตัวแดงลุยเลย
มีกี่ต้นเนี่ยพ่อ สอง มีหลายต้นเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้น
แปดต้น
แปดต้นเหรอครับ
เออ
มีกล้วยที่ปลูกไปแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้มีกล้วยหอมนะคะ มีกล้วยไข่ แล้วก็กล้วยเล็บมือนาง ทีนี้เราเอากล้วยน้ำว้ามาปลูกเพิ่มอีกแปดต้นค่ะ เพราะว่าต้นเก่าก็มันตายก็มีนะคะ
ฝนหยุดแล้ว ผ้าออกได้แล้วป๊า ต้นนี้ก็ตายแล้วเด้พ่อ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ตายแล้วเด้อจ้า เอามันออกเลย ชึบ โอ้ รากมันเน่าแล้ว เป็นรูโบเลย นี่ มีต้นมาแทนแล้ว บักเขียบนะคะ บักเขียบน้อยหน่า มีสองลูกจ้ะ เพี้ย เพี้ยกำลังมาแล้ว ออกไปเลยนะ บักเพี้ย ทำความสะอาดนะคะ ตกแต่งใบกล้วย เดินดีๆ นะจ๊ะ ระวังตกหลุม ปลูกไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ ต้นที่สองกำลังขุด
ตั้งยอดกับปลู
ส้มเขียวหวานก็มีนะคะ กำลังออกลูกดกเลย
ฝนตกแล้วจ้า เสร็จหรือยังพ่อ ครบแปดต้นหรือยังคะ ฝนตกลงมาใส่พอดีเลย ปลูกเสร็จพอดีต้นสุดท้ายนะคะ ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยค่ะ